พี่น้อง ที่รักทุกท่าน เราเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้าง และเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้กับบ่าวของพระองค์และสิ่งถูกสร้าง ที่เรียกว่ามนุษย์นั่นคืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเตือนให้กับบ่าวของพระองค์ได้รับทราบว่าอะฟะฮะซิบตุม อันนะมาคอลักนากุมอาบะซา พวกเจ้าคิดหรือว่าพวกเจ้านั้นถูกสร้างมาโดยไร้ประโยชน์ไม่มีจุดหมาย ไม่มีการลงโทษไม่มีการฟื้นคืนชีพ วะอันนะกุมอิลัยนาลาตุรญะอูนและพวกเจ้าคิดหรือว่าพวกเจ้านั้นจะไม่กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับ อัลลอฮ์ได้บอกกับพวกเรา ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างนั่นคือมนุษย์อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างพวกเจ้านั้นมา โดยเปล่าประโยชน์โดยไร้จุดหมาย และ ไม่ได้ให้พวกเจ้านั้นได้มาสนุกและใช้ชีวิต ตามอารมณ์ของตัวเอง และสิ่งที่พวกเจ้านั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่า อายะฮซาบุลอินซานอายุตรกะสุดา และมนุษย์คิดหรือว่า มนุษย์นั้นถูกปล่อย อย่าง ละเลย อัลลอฮ์ไม่ได้สนใจอัลลอฮ์ไม่ได้จะสอบสวนพวกเจ้าอัลลอฮ์จะไม่ ลงโทษพวกเจ้าอัลลอฮ์จะไม่ตอบแทนพวกเจ้า ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนนั้นจะถูกกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมนุษย์ทุกคนนั้นที่อัลลอฮ์สร้างมานั้นนั่นคือเป้าหมายของอัลลอฮ์ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบ